สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอบคุณที่กดติดตามกันนะครับ ตอนที่ สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบเก้า การสังหารหมู่ของจักรพรรดิแห่งสงคราม พระราชวังเทพแห่งความตาย สำหรับผู้ฝึกฝนจากทุกสาขาอาชีพในสวรรค์ ถือเป็นพระราชวังที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดในบรรดาพระราชวังทั้งสิบสองแห่งของพระราชวังเทพโชคตา เมื่อได้ยินสีก็เปลี่ยนไป หลายพันปีก่อนความโกลาหลในพระราชวังเทพต้นกำเนิดก่อให้เกิดความสูญเสียอย่างหนักแก่พระราชวังเทพแห่งความตายและพระราชวังเทพแห่งความตายทั้งสิบแห่งภายใต้ธงของพระราชวังนี้เกือบทั้งหมดถูกทำลายล้างอย่างไรก็ตามมันไม่ได้สร้างความเสียหายใดๆต่อรากฐานของพระราชวังแห่งความตายอาณาจักรทั้งสิบแห่งของเผ่ามรณาล้วนเป็นคนตายทั้งสิ้น มันเป็นเพียงเครื่องมือสังหารที่ผ่านการปรับปรุงแล้ว เทพแห่งความตายได้รับทรัพยากรจำนวนมหาศาลจากพระราชวังเทพต้นกำเนิดซึ่งเพิ่มพลังอำนาจของพระราชวังแห่งความตายในโลกอย่างมหาศาลยิ่งกว่าเมื่อพันปีก่อนเสียอีก ดูเหมือนจะเป็นพระราชวังอันดับหนึ่ง อัจฉริยะที่โดดเด่นที่สุดของรุ่นใหม่ในพระราชวังแห่งความตาย เช่อหวง ฝึกฝนมาเป็นเวลาห้าร้อยปีแล้วและได้บรรลุถึงความสมบูรณ์แบบอันยิ่งใหญ่ของขั้นพัฒนาการเขาเกิดในเผ่าศพ เขาเป็นศพโบราณในชั้นโบราณของยมโลกผู้ให้กำเนิดแสงสว่างแห่งวิญญาณและชีวิตใหม่ ว่ากันว่าร่างกายของเขามีร่องรอยของเหล่าบุรุษผู้ทรงพลังบนท้องฟ้าพลังต่อสู้ความเข้าใจและร่างกายของเขาล้วนโดดเด่น เขาคือผู้เข้าชิงตำแหน่งบุตรแห่งพระเจ้าคนใหม่ในพระราชวังเทพโชคตาในสหัสวรรษหน้าที่มีการแข่งขันสูงที่สุด ขณะนั้นเรือกระดูกศักดิ์สิทธิ์ขนาดยักษ์ที่บรรทุกผู้ฝึกฝนจากพระราชวังแห่งความตายกำลังบินอยู่เหนือทะเลศักดิ์สิทธิ์อู่ติ้งเงาดำขนาดใหญ่กว่าภูเขาปรากฏบนผิวน้ำทำให้เหล่าสัตว์น้ำทะเลตกใจด้วยความหวาดกลัวและกระวนกระวาย ผู้สังหารโลหิตผู้นี้ทรงพลังและทรงอำนาจ ประทับอยู่บนยอดเรือกระดูกศักดิ์สิทธิ์ขนาดยักษ์สวมผ้าคลุมที่พลิ้วไหวราวกับธงรบบนหลังเขาถือภาชนะสำริดที่บรรจุโลหิตศักดิ์สิทธิ์ไว้ในมือ พลางดื่มทีละนิดราวกับกำลังหมกมุ่นอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง มหาปุโรหิตแห่งความตายในชุดดำเหล่าเทพบุตรและมหาเซียนสูงสุดทำได้เพียงยืนอยู่ใต้เขาเท่านั้นและไม่มีใครกล้าที่จะนั่งลง ส่วนเช่อห่วงนั้นเขาเป็นเพียงมหาเซียนในขั้นรับพัฒนาการ นับประสาอะไรกับที่ยังไม่ได้กลายเป็นบุตรแห่งเทพต่อให้เขากลายเป็นบุตรแห่งเทพจักรพรรดิเทพสังหารจะนับถือเขาอย่างจริงจังได้อย่างไรดังนั้นเขาจึงสามารถยืนอยู่ข้างหลังมหาเซียนได้เท่านั้นและสถานะของเขายังตามหลังอยู่ไกลมาก มหาเซียนที่มีสีหน้าประจบประแจงเทโลหิตศักดิ์สิทธิ์จากหม้อต้มแล้วเติมให้ซิเวถู มหาปุโรหิตแห่งความตายในชุดดำถามด้วยความอยากรู้ จักรพรรดิแห่งสงครามเหตุใดพระราชวังแห่งความตายของเราจึงออกเดินทางก่อนและไม่ไปกับเทพีและคนอื่นๆซิเวถูจ้องมองเขาและกล่าวว่า เมื่อเราทำงานในพระราชวังแห่งความตายทำไมเราถึงต้องมาคอยมองดูใบหน้าของเทพีแห่งโชคชะตาด้วย สิ่งที่จักรพรรดิเทพสงครามพูดนั้นเป็นความจริง พูดได้ดี พระราชวังแห่งความตายคือประมุขของพระราชวังทั้งสิบสองและพวกเราทุกคนก็เชื่อฟังคำสั่งของเทพเจ้าแห่งสงคราม เทพธิดางั้นเหรอเจ้าจะต้องลงจากตำแหน่งในเร็วๆนี้ มหาเซียนชั้นสูงแห่งความตายผู้สวมชุดสีดำไม่คาดคิดมาก่อนว่าจักรพรรดิแห่งการสังหารหมู่จะโกรธจัดเช่นนี้ใบหน้าของเขาเปลี่ยนไปทันทีและเขารีบขอโทษด้วยเสียงเบาๆเช่อหวงเดินออกมาและพูดว่า สงครามสิบอาณาจักรจบลงแล้ว ต่อไปคือสนามรบที่ดาวบ้านเกิดของเผ่าอาชูราและกลุ่มอารยธรรมโบราณตั้งอยู่ เป็นเวลาที่พระราชวังแห่งความตายของเราจะได้แสดงแสนยานุภาพแล้วจะอยู่ที่ทะเลศักดิ์สิทธิ์อูติ้งต่อไปทำไม ซึ่งก็หมายความว่าไปที่สนามรบก่อนและฉวยโอกาสดีกว่า ใบหน้าของซิเวถูอ่อนลงเล็กน้อยและขาวเก่าด้วยรอยยิ้มว่า เจ้าเห็นไหมว่าหลานชายคนนั้นเข้าใจประสงค์ของจักรพรรดิผู้นี้จริงๆจักรพรรดิผู้นี้จะช่วยเหลือเขาอย่างเต็มที่และช่วยให้เขาเป็นบุตรคนใหม่อย่างแน่นอน สีหน้าของเช่อหวงไม่เปลี่ยนแปลงแต่เขารีบโค้งคำนับและกล่าวว่า ขอบคุณท่านลุง ฟุบ เครื่องรางแสงส่งข่าวพุ่งลงมาจากท้องฟ้าและตามทันเรือกระดูกศักดิ์สิทธิ์ขนาดยักษ์ซิเวถูรับยันแสงนั้นมาพิจารณาอย่างใกล้ชิดใบหน้าอันสง่างามและเย็นชาของเขาขยับเล็กน้อยเช่อหวงฉลาดมากและรู้สังเกตอารมณ์ของผู้อื่นจึงถามว่า อาจารย์ลุงเกิดอะไรขึ้นเหรอ สีหน้าของซิเวถูดูไม่แน่ใจเขาบดขยี้ยันแสงเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยและสั่งว่า เร่งความเร็วของเรือกระดูกหุ้มเกราะแดงให้เร็วที่สุดและไปที่ดาวบ้านเกิดของเผ่าอาชูรา เหล่าเสผู้ทรงอำนาจในพระราชวังแห่งความตายต่างพากันปรึกษาหารือกันอย่างโกลาหล และต่างก็คาดเดาว่าสงครามครั้งใหญ่ระหว่างศาลสวรรค์และศาลนรกได้ปะทุขึ้นแล้วมิฉะนั้นคงเป็นไปไม่ได้ที่ผู้นำทรงอำนาจอย่างจักรพรรดิแห่งการสังหารหมู่จะวิตกกังวลและระมัดระวังตัวเช่นนี้ ยานกระดูกศักดิ์สิทธิ์หุ้มเกราะสีแดงเร่งฝีเท้าต่อไปผ่านรูหนอนใช้ประโยชน์จากค่ายกลเคลื่อนย้ายมิติ และในที่สุดก็ข้ามทะเลศักดิ์สิทธิ์อูติ้ง และมองเห็นชายฝั่งที่ประกอบด้วยดาวเคราะห์อยู่ไกลทุกครั้งที่เรือกระดูกศักดิ์สิทธิ์หุ้มเกราะสีแดงบินผ่านไปแนวป้องกันจะเปิดออกด้วยอัตโนมัติและกองทหารจะล่าถอยแสดงให้เห็นถึงพลังป้องปรามอันทรงพลังของพระราชวังแห่งความตายในสารนรกซิเวถูแอบถอนหายใจโล่งอก บนดาวเคราะห์ดวงหนึ่งริมชายฝั่งเลือดพุ่งออกมาเป็นสายและรวมตัวกันเป็นร่างของเซี่ยหยูนางหยุดอยู่ตรงหน้าเรือกระดูกศักดิ์สิทธิ์หุ้มเกราะสีแดง และกล่าวด้วยน้ำเสียงเย็นชาว่า เทพแห่งการสังหารหมู่ข้ามีเพื่อนเก่าจากเผ่าโลหิตอมตะที่ขอเชิญท่านไปพบซีเวถูเกือบจะสะบัดออกมาแต่ทำไมเขาถึงหยุดล่ะเขาสัมผัสได้ถึงไอพลังของจางลั่วเฉินแล้ว เขาอยากจะเดินแต่ดูเหมือนเขาจะเดินไม่ได้ ซีเวถูตัดสินใจเสี่ยงและบินลงไปยังดาวเคราะห์หินสีแดงเหลืองพร้อมกับเซี่ยหยู ขณะนี้ดาวเคราะห์ส่วนใหญ่ถูกปกคลุมไปด้วยเถาวัลย์ของดอกไม้ซับพลังเซียนแล้ว ดอกไม้ซับพลังเซียนอย่างรากลึกในอนุสาวรีย์คุณความดีหลากสีสันและกำลังกลืนกินและซึมซับคุณความดีนั้น จางลั่วเฉินเอามือไขว้หลัง ลำตัวตรงเหมือนกระบี่ถอนหายใจพลางกล่าวว่า เฮ้ย สร้างจือหยานถือได้ว่าเป็นยอดฝีมือแห่งยุค เป็นผู้นำของสร้างชิวและพระราชวังเทพคุณความดี น่าเสียดายที่ตอนนี้เขาทำได้เพียงเป็นอาหารให้แก่ดอกไม้ซับพลังเซียนเท่านั้น ช่างน่าเศร้าจริงๆ บุคคลในฝันนับไม่ถ้วนล้วนกลายเป็นฝุ่นผงไปหมดแล้ว ซิเวถูเจ้าเป็นตัวแทนดับหยุนหุ้ยเช่นกันเมื่อเทียบกับสร้างจือหยานในแง่ของพลังการฝึกฝนแล้วใครแข็งแกร่งกว่ากันและใครอ่อนแอกว่ากัน จางลั่วเฉินหันกลับมาจ้องมองซิเวถู หัวใจของซิเวถูสั่นอย่างรุนแรงเขาแสร้งทำเป็นสงบและพูดว่า จะไปเทียบกับคนตายทำไม จากนั้นเขาก็รีบประสานมือและทำความเคารพพร้อมกล่าวอย่างจริงใจว่า ศิษย์พี่ในที่สุดท่านก็กลับมาแล้วตลอดหลายปีที่ผ่านมาข้าคิดว่าเกิดอะไรขึ้นกับท่าน และข้ารู้สึกไม่สบายใจมากเลย จางลั่วเฉินมองดูซิเวถูอย่างพิจารณาเขาแต่งกายเรียบง่ายและไม่พบสิ่งของมีค่าใดๆบนตัวเขา ไม่สิร่างกายของเขามีค่าที่สุดเจ้าได้รับยันแสงที่เซี่ยหยูส่งให้แล้วหรือยัง จางลั่วเฉินถามอย่างไม่ใส่ใจ ซิเวถูตกตะลึงและกล่าวว่า ยันแสงเหรอยันแสงอะไรกัน เขาจ้องมองเซี่ยหยูและพูดว่า ศิษย์น้องเจ้าส่งข้อความมาให้ข้านานแค่ไหนแล้วทำไมข้าถึงไม่รู้เรื่องเลยล่ะยันแสงหายไปในทะเลแห่งความไม่แน่นอนแล้วหรือยังไง ดวงตาของเซี่ยหยูเย็นชาและกล่าวว่า อย่าเรียกข้าว่าศิษย์น้อง จักรพรรดิเทพสงครามเป็นศิษย์ของเทพแห่งความตาย ข้าจะกล้าไปถึงระดับสูงเช่นนั้นได้อย่างไร จะพูดอะไรนะเมื่อเป็นอาจารย์แล้วก็จะเป็นอาจารย์ตลอดไปราชินีโลหิตเป็นอาจารย์ของข้าและเป็นมาตลอดข้าผู้สังหารโลหิตไม่ใช่คนอกตัญญูหรอก ซิเวถูรีบมองไปที่จางลั่วเฉินและพูดว่า ศิษย์พี่ท่านต้องเชื่อข้านะข้าต้องรีบไปที่นั่นทันทีเพราะสถานการณ์ทางทหารที่เร่งด่วนในดาวบ้านเกิดของเผ่าอาชูราส่วนยันแสงสื่อสารนั้นข้าไม่รับจริงๆบรรดาผู้ฝึกฝนทั่วโลกต่างคิดว่าจักรพรรดิแห่งการสังหารหมู่นั้นมีเกียรติยศยิ่งใหญ่แต่พวกเขารู้ได้อย่างไรว่าตำแหน่งของเขานั้นมีสิ่งที่ไร้ทางออกอยู่มากมาย จางลั่วเฉินพยักหน้าและกล่าวว่า ระดับการฝึกฝนของเจ้าตอนนี้ไม่ธรรมดาแล้วและสามารถถือได้ว่าเป็นผู้แข็งแกร่งที่สุดในโลก ติดอันดับสิบอันดับแรกของโลกไม่ใช่เรื่องใหญ่เลย ซิเวถูกล่าวพร้อมรอยยิ้มขบขันเล็กน้อย จางลั่วเฉินกล่าวอีกครั้งว่า ตอนนี้เจ้ามีฐานะสูงส่งมากแล้ว เจ้าควรมีอำนาจตัดสินใจขั้นสุดท้ายในวังแห่งความตายใช่หรือไม่ ในพระราชวังแห่งความตายเป็นไปไม่ได้ที่จะมีเสียงที่สอง ซิเวถูกล่าว จางลั่วเฉินกล่าวว่าด้วยระดับการฝึกฝนสถานะของเจ้าในตอนนี้การนำสิ่งประดิษฐ์มหาเซียนกลับคืนมาไม่น่าจะเป็นเรื่องยากใช่ไหม หัวใจของซิเวถูเต้นแรงอย่างบ้าคลั่งพอรู้ว่าเขาหนีไม่พ้นแล้ว เซี่ยหยูกล่าวว่าการชำระหนี้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว ซิเวียถูพยายามอย่างสุดความสามารถที่จะแสดงออกทางสีหน้าอย่างเจ็บปวด ศิษย์พี่ อย่ามองข้าตอนนี้เลยข้ามีความสำเร็จเล็กน้อยในการฝึกฝนแต่ในพันปีข้าสามารถก้าวหน้าได้อย่างรวดเร็วเช่นนี้ทั้งหมดก็เป็นเพราะการสะสมทรัพยากร ข้าใช้ทรัพยากรทั้งหมดไปแล้วตอนนี้ข้าต้องอาศัยสงครามระหว่างฝ่ายอารยธรรมโบราณเพื่อสร้างโชคลาภและชำระหนี้ให้ศิษย์พี่ อย่างนั้นเหรอ จางลั่วเฉินกล่าวว่า เจ้าควรจะมีหินเทพติดตัวอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ พวกเขาทั้งสามอาจจะฝึกฝนไม่เก่งเท่าเจ้าแต่ว่าเขากลับให้หินเทพแก่ข้าถึง สามแสนหกหมื่น ก้อน ไม่ว่าเจ้าจะยากจนแค่ไหนเจ้าก็ยังร่ำรวยกว่าพวกเขาอยู่ดี ซิเวียถูมองไปที่ฉีลินจือและอีกสามคนพลางตะโกนในใจว่า นี่มันไม่ยุติธรรมเลยในฐานะผู้นำอันดับหนึ่งของเผ่าโลหิตอมตะ ทำไมเขาถึงไม่ได้รับหินเทพมากมายมาก่อนหน้านี้ หินเทพ สามแสนหกหมื่น ก้อนจะสามารถซื้อดินแดนดาวเคราะห์ได้กี่แห่งกัน แน่นอนว่าซิเวียถูรู้ว่าทำไมฉีลินจือและอีกสามคนถึงมอบหินเทพให้กับจางลั่วเฉิน มันเหมือนกับว่าประตูบานใหม่ได้เปิดออกในใจของเขาที่จริงแล้วการได้มาซึ่งหินเทพนั้นง่ายดายเหลือเกิน จางลั่วเฉินชี้ไปที่เรือกระดูกศักดิ์สิทธิ์ที่หุ้มเกราะสีแดงบนท้องฟ้าและกล่าวว่า ถ้าเจ้าไม่มีหินเทพติดตัวจริงๆก็ไปยืมมาจากพระราชวังแห่งความตายสิด้วยชื่อเสียงของเจ้าในชื่อเทพสงครามสังหารหมู่เจ้าคงจะยืมได้ไม่น้อยเลยทีเดียว ใช่ในฐานะของข้าจะข้ายืมจากพวกเขาพวกเขาจะกล้าไม่ให้ยืมได้อย่างไร ถ้าข้าไม่คืนพวกเขาจะกล้ามาขอเงินคืนได้อย่างไรซีเวียถูรู้สึกเหมือนได้รู้แจ้งอีกครั้งและคิดหาวิธีสร้างโชคลาภได้อีกทางหนึ่ง อย่างไรก็ตาม เขาไม่สามารถยืมมันได้ในตอนนี้อย่างเด็ดขาดถึงแม้จะยืมมาก็จะไม่ตกไปอยู่ในมือของเขา ความคิดของซีเวียถูสับสนวุ่นวายเขาพูดว่าศิษย์พี่ด้วยฐานะของข้าข้าจะไปขอยืมหินเทพจากพวกเขาได้อย่างไรศิษย์ของเทพเป็นความตายผู้ยิ่งใหญ่จะไม่มีความเย่อหยิ่งได้อย่างไร แม้แต่ชื่อของเทพแห่งความตายก็ยังถูกเอ่ยถึงเจ้ากำลังแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าเจ้าไม่ให้ความสำคัญกับข้าและไม่ต้องการชำระหนี้ใช่ไหม ดวงตาของจางลั่วเฉินเย็นชาลงกระบี่สีแดงที่เขากำลังหลอมอยู่ในมือพ่นหมอกเลือดออกมาเป็นบริเวณกว้างหลายพันลี้และกล่าวว่า ถ้าข้าตัดมือและเท้าของเจ้าตอนนี้เทพเจ้าจะออกมาปกป้องเจ้าหรือ ฉีรินจือและอีกสามคนนั้นล้วนเป็นศัตรูตัวฉกาจทั้งนั้น จางลั่วเฉินก็อารมณ์แปรปรวนเกินไปเหมือนกันเมื่อกี้ยังเป็นมิตรกับซิเวียถูอยู่เลยจู่ๆก็อยากจะตัดแขนขาของเขาซะแล้วโหดร้ายจริงๆ ซิเวียถูกล้าดียังไงถึงตอบคำถามนั้น เทพแห่งความตาย ผู้เป็นธงประจำตัวของเจ้านายนั้นมีประโยชน์อย่างยิ่งจนกระทั่งเหล่าเทพเทียมและเทพใหม่บางองค์ต้องแสดงความเคารพเมื่อเห็นเขา แต่จางลั่วเฉินคือใครกันแน่ ไร้เทียมทานในโลกเป็นถึงตำนานในโลก ในฐานะเทพแห่งความตายตราบใดที่เขาไม่ฆ่าเขาจะมารับมือกับผู้ฝึกฝนเซียนได้อย่างไร และจางลั่วเฉินก็มีทุกวิถีทางที่จะทำให้ชีวิตของเขาเลวร้ายยิ่งกว่าความตาย ยิ่งไปกว่านั้นชื่อเสียงของเทพสงครามแห่งการสังหารหมู่นั้นดังก้องไปทั่วสวรรค์และนรก จางลั่วเฉินต้องการทำลายชื่อเสียงของเขาแต่กลับกลายเป็นเรื่องง่ายดายในเวลาเพียงไม่กี่วินาที จางลั่วเฉินกล่าวว่า ส่งแท่นบูชาหินขนาดใหญ่ที่เจ้าได้มาจากพระราชวังเทพต้นกำเนิดมา มันเป็นสมบัติล้ำค่าจริง
ไม่น่าศิษย์พี่ข้ามีเพียงสมบัติสงครามอันทรงพลังนี้เท่านั้นหากข้าสูญเสียมันไปข้าจะต้านทานสิ่งประดิษฐ์มหาเซียนของตัวแทนแบบหยุนหุยคนอื่นๆได้ยังไงเอ้า ศิษย์พี่โปรดเมตตาข้าอีกสักเล็กน้อยหากเราร่วมมือกันต่อสู้ข้าจะสามารถรวบรวมหินเทพได้มากมายและหากท่านโชคดีบางทีท่านอาจจะสามารถยึดครองสิ่งประดิษฐ์มหาเซียนได้สักชิ้น ศิษย์พี่ท่านมีสิ่งประดิษฐ์มหาเซียนมากมายมีหินเทพนับแสนและครอบครองโลกใหญ่ทั้งสิบท่านร่ำรวยกับเทพเจ้าหลายองค์เสียอีกทำไมท่านต้องมาทำให้ศิษย์น้องอย่างข้าอับอายด้วยล่ะ
ๆยิ่งเขาพูดถึงเรื่องนี้มากเท่าไหร่ซีเวถูยิ่งรู้สึกเศร้ามากขึ้นเท่านั้นเพราะรู้สึกถึงช่องว่างทางความมั่งคั่งที่มากมายมหาศาล เขารู้สึกว่าจางลั่วเฉินได้สูญเสียความเป็นมนุษย์ไปแล้วใจร้ายเพื่อเงินทองและรังแกคนอ่อนแอ จางลั่วเฉินดูเหมือนจะนึกอะไรออกขึ้นมาทันทีเขาเก็บกระบี่บริสุทธิ์แล้วส่งข้อความไปหาซิเวถู ที่นี่มีคนมากมายและเหล่าผู้ฝึกฝนจากวังแห่งความตายกำลังเฝ้าดูอยู่จากเบื้องบนข้าจะให้เกียรติเจ้านี่ที่เจ้าติดค้างอยู่นั้นสามารถชำระได้ในอนาคต
ขอบคุณศิษย์พี่ศิษย์พี่เป็นศิษย์พี่ที่รักของข้าจริงๆ
ราวกับว่าซิเวถูได้รับการอภัยโทษเขาโค้งคำนับและทำความเคารพจางลั่วเฉินทันที จางลั่วเฉินยื่นมือออกไปประคองเขาขึ้นมาและกระซิบว่า ข้าไว้หน้าเจ้าแล้วนะข้ามีเรื่องสำคัญที่ต้องการให้เจ้าทำเจ้าจะไม่ปฏิเสธหรอกใช่ไหม แล้วก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม ไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะฮะเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไป และถ้าหากมีผู้ใจบุญท่านใดอยากช่วยค่าไฟผมแล้วก็มีข้อมูลอยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับขอบคุณสำหรับน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับผม สำหรับตอนนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ